สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ พาพี่น้องเลาะป่าอีกมื้อครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดละจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ผ่านมาป่าที่สองแล้วล่ะครับนี่ ป่าแรกมาได้ยินข่าวว่าเห็ดเผิ้ง เขาเผิ้งหวานหัวหยองออก คนหลายหลายเต็มป่าอยู่พี่น้อง ก็เลยผ่านมา มาพี่น้องเลาะเบิ่งป่าทามครับ สิเห็นบ่เห็ดตับเต่า มาเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าครับ ป่าเห็ดเผิ้งหวานคนหลายโพด เลยบ่เลาะ ลุ้นนำกันครับ ว่ามื้อนี้สิหมานส่ำใด อู้ นี่ยายอาจดอกหนึ่ง <laughs> ยายอาจย่างผ่านเห็ด <laughs> หมานแล้วพี่น้อง นี่ยายอาจย่างผ่านเห็ด
นี่เนาะ
ดอกงามๆเลยครับ ดอกสวยๆ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว <laughs> เข้ามาก็หมานเลย
หนึ่ง
ไห้
พี่
ห่วย <laughs> อุ้ย
โอ้ย
อยู่คนละข้างเลยพี่น้อง
หลบตากันอีหลีเนาะ
<laughs> อยู่คนละข้าง คนละฝั่ง
นะ งามคัก
เนาะ มาเห็นดอกพี่ ดอกนี้ก็อยู่ข้างๆ ดอกนี้แฮงแต่อยู่แปนก็ดอก
แม่น
เห็นนั่นยังบ่เห็นเลย <laughs> บังตาดีทั้งเลยครับ เห็นอีกแล้วครับ ตุ่มหนึ่ง มีสองจุ่มครับ พุ้นข้างในจุ่มหน่อยหนึ่ง กำลังขึ้นใหม่ หมานอีกแล้ว จุ่มหนึ่งครับ นี่ขายาวๆครับ ดอกนี้แต่ขาสูงจนเถินครับ จุ่มหน่อยหนึ่งครับ ตุ่มนี้ก็กำลังสวยๆ แต่ละตุ่มครับ ก้มส่องจนว่าพี่น้อง ชั่วสิเห็นแต่ละตุ่ม สีเพิ่นก็ดำนำ
จุ่มสวยๆเลย
อยู่เป็นแปลนย่างลบไปลบมาอยู่ กลับมายังมาเห็นอีกคือเก่า ตุ่มงามๆครับ ตับเต่า
มาแล้วหมานแล้ว
ตะบุญดอกหนึง ตุ่มหน่อยหนึงครับ กำลังงามๆเลยครับ อุ้ยดอกนี่ ขาอ้วนๆเลยครับ
ยื้อขาเบิ่ง ใหญ่คัก อ้วนตุปุ
ลงตาเขากับเลยหาหกดอก เบื่อเบื่อ
ดอกนึงพี่น้อง กำลังตูมงามๆสองคนตัวนี่ อุ้ยขาบักใหญ่ เหลืองหุยเลย ตุ้มหน่อยครับ นี่อีกสองตุ่มครับ
แม่น เคลียร์ไปใหม่มึงก็เสืออยู่
อุ้ยตุ่มหน่อยนึงครับ
แห้งไล่กันไปหมด แต่ว่าบ่แห้งในทั้งบ้าน ฝนมาซามาซาแห้ง ก่อน ไฟผัดไหมบัดนี้
ตุ่มกำลังงามๆครับ
ไฟไหมเขาสูดหากระเจียวกระเจียว มันมีแต่ว่าไปที่ป่าเนี่ย
ดอกแต่ละขาขาแต่ละดอก
มาเศร้าเขาออกไป โอ้ยออกเข้ามาได้เจ้า ออกคือกันเขาก็มีไฟ
อู้เลิกตัวนี้
เสียมหลุดมือ
แล้วเสียมหลุด
เสียมหลุดมือจนสุดเสียมเลย คนจะลงได้
เสียมลงคนจะลงเด้อ เด้ออ้วนมาข้ามสะพาน
นี่พาพี่น้องมารอปลาถ้ำ หาเห็ดตับเต่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วแหละ เห็นแต่ฮอยเกิบบูทไปเต็มเลย มาหาดอกเหลือตาเขาเจ้า เขาเจ้าแนมบ่เห็น คือเห็ดเฮา ดอกเดียวบ่มีหมู่ครับ ผึ้งเหลือง อีกดอกหนึ่งครับ ว่าแต่บ่มีหมู่ ผึ้งเหลือง เหลืองคาม ส่วนท้องเพิ่นเป็นสีครามคือกัน หม่องนี้สองดอกกำลังงามๆครับ กำลังตูมสวยๆ ไม่บัง อู้ สะดุดหอดกล้อง อู้ กำลังงามเลยครับ ตับเต่าสอง ผึ้งเหลืองหนึ่ง ผึ้งเหลืองหนึ่งครับ หม่องนี้ อุ้ย ตูมนี่ขาใหญ่ๆเลยครับ ขาอวบๆอ้วนๆ ตูมน้อยหนึ่งครับ หลีดีครับ ตูมน้อยหนึ่งครับ ขาใหญ่กว่าดอก ตูมนี้ก็งามครับ ขาอ้วนครับ ปกติคันบ่โดนฝนนี่หลังเพิ่นสิดำปึ๊ดเลยครับ โดนฝนเพิ่นเลยออกเหลืองจังหน่อย อู้ งามคือเก่าครับ ขาอ้วนๆ จุดนี้สี่ห้าดอกครับ ทั้งพุ้นอีกสอง พุ้นอีกหนึ่ง เอา เก็บเลยครับ เก็บเลย โอ้ ลำตัวงามๆเลยครับ ทั้งพุ้นอีกสอง ดอกนี้ขายาวๆเลยครับ โอ้ย หม่องนี้สามครับ ตุ๊บ สามตูมสวยๆ โอ้ ดอกนี้ ขาใหญ่คักเลยครับ นี่หอดเห็ดเผิ่งเหลืองครับ อุ้ย มาพ้อเห็ดเผิ่งเหลืองงามๆ ครับ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ เลย อุ้ย สุดยอด สุดยอด ดอกหนาๆ แน่นๆ เลยครับ อุ้ย แต่ดอกงามๆ พี่ครับ อุ้ย ดอกหน่อยเพิ่น ตูมหน่อย พี่ตูมใหญ่ พี่อีกดอกครับ อุ้ย แต่ดอกใหญ่ขาใหญ่ๆ เลยครับ แกงแซ่บ ตูมน้อยหนึ่งครับ อีกตูมหนึ่งอยู่ในไหนพี่ครับ อุ้ย มาหลุดซ้ำ หมู่นี้สองดอก ขาวล้วนเลยครับ สุดยอดเลย ตุ่มหน่อยนึงครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ พาพี่น้องเข้าป่าถ้ำ เราเบิ่งเห็ดตับเต่า ก็เข้าหลังเพิ่นครับ เห็นฮอยเพิ่นย่างแล้วแหละ เพราะว่าฝนตกใหม่ ฮู้ฮอยเกิบเพิ่นย่างก่อนล่ะ นี่ก็ยังถือว่าโชคหมานอยู่ครับ เหลือตาเพิ่น พอได้เก็บดอกน้อย ไปซบไปหมานเห็ดเผิ้งเหลืองครับ ห้าหกดอกหมู่หนึ่ง ดอกงามๆ หนาๆ เลยครับ พาพี่น้องกลับบ้านละ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันในคลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ ฮ้อนเอาเนาะ
นี่ก็แสดงว่ากำลังออกคือกันเห็ดเผิ้งตับเต่านี่ เพราะว่ามาเลาะหลังเพิ่นก็ยังเห็นอยู่ หมู่เพิ่นก็สิได้แต่ดอกใหญ่ๆ มาหลังเพิ่นได้ดอกน้อย ส่ำนี้ก็ถือว่ามาแล้วครับ เกือบเต็มตา พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ